เฮ็ดหยังนี่
บรรยายไปติ
เขาถามเนาะ
เอาก็ปอกตาลเนาะ เออ
ปอกตาลนี่เฮ็ดขนมบ่
แกเป็นคนไทยเก็บจะก็พูดไปก็แล้วแบบเขาพูดอ่ะ เดี๋ยวหลังไม่ว่าเลย
ปอกตาลทำขนมครับ ขนมตาล กินแล้วติดใจครับ ทำต่ออีก วันก่อนกินบ่อิ่ม
แล้ว หลายคนพอ
เก็บตาลมาใหม่ๆครับมาจากทุ่งนา มาจากโนนตาลฟาร์ม
บอก
มาแกะเปลือกออก ยาก ตัวที่ได้กินใช้เวลาโดนเติบ
ทำมั่ง ทำก็บ่ได้กินนักวัน
นี่ปอกแล้วเป็นแบบนี้
ตามันถูแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไปยี่ครับเอาไปถูกับ ตะแกรง เอาเนื้อมัน ถูเอาแต่เนื้อมันออกมา เหลืองหุ้ย เหลืองงาม
นะ